ค่ะอ่ะพี่นุกคะ อ่ะเดี๋ยวพี่นุก ต่อเลยนะคะ เอ๊ะดีค่ะ พี่จ๊ะ พี่นุกคะขอถามเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ถามเรื่อง อัปเดตตอนนี้เป็นไงบ้าง
สุขภาพตอนนี้ก็ดีค่ะ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองเป็นปกติ แล้วก็เอ่อ ตรวจเลือดทุกสามเดือนเหมือนเดิมค่ะ อัลตราซาวด์ทุกหกเดือน ทานยาทุกวันเป็นปกติค่ะ
อืม
ไม่มีอาการอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ก็ไม่ไม่มีอะไรค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบดูแลตัวเองดีเป็นพิเศษ แล้วก็หลังจากที่ที่ไปให้ เอ็น เค เซลล์มาค่ะ ก็รู้สึกว่าร่างกายสดชื่นแล้วก็แข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทุกวันนี้ก็พี่นุกก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไปเลย
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะลุยงานหนักด้วยซ้ำไปค่ะ แต่ว่าก็ยังถือว่าโอเค แสดงว่า อะไรที่ที่เราไปให้บำบัดไปรักษามาอะไรมันก็น่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การทำงานมันมีผลไหมคะกับกับสุขภาพใช่
คือพอทำงานหนักแล้วเหนื่อยหรือว่ามีอะไรเอฟเฟกต์อะไรไหม
ใช่ๆมี ถ้าเกิดว่าเราทำงานหนักแล้วเราเครียดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะมีผลหรือว่าถ้าทำงานหนักแล้วนอนไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีผล จริงๆแล้วมันก็มีผลกับทุกคนอยู่แล้วนะคะกะความเครียดหรือว่าการนอนไม่ตรงเวลา แต่พอเราเป็นคนปกติอะเราอาจจะละเลย คือไม่สังเกตตัวเอง หรือว่าบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นแค่นิดหน่อย เราแค่รู้สึกเพลียๆหรือว่าหน้าตาเราไม่สดใสอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอสะสมสะสมมานานๆ ขนาดคนปกติก็ยังป่วยหรือว่าเป็นโรคอย่างอื่นไปได้อะไรเงี้ย ถ้าถ้าเป็นคนที่ป่วยอยู่แล้วอะค่ะ เรื่องพวกนี้อาจจะต้อง concern นิดนึง เรื่องการรับประทานอาหารตรงเวลา เอ่อ การกิน การนอนที่ที่มันตรงเวลาอันนี้ก็ช่วยด้วยค่ะ แล้วถ้าเราดูแลตัวเองดีๆ ทำอย่างนี้ดีๆ อาจจะแข็งแรงกว่าคนที่ปกติที่ใช้ร่างกายแบบเปลืองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าพี่นุกก็เริ่มปรับตัวคุ้นชินกับเขากับการที่เราจะต้องใช้ชีวิต
ใช่ อยู่กับเขาไป
ในแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็ยังจะต้องเฝ้าระวังอะนะคะ ว่า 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 ว่ามันโตขึ้นไหม มันพัฒนาไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆหกเดือน แต่ว่าตอนนี้ก็ ก็ต้องชินกับการอยู่ร่วมกัน แต่ว่าจริงๆก็ไม่ใช่ ไม่ได้โดดเดี่ยวค่ะ
อืม
เอ่อ คนรอบข้างเป็นกันเยอะเลยค่ะ
อืม
ที่ ที่สนิทสนิทเนี่ยค่ะ เป็น เป็นกันเยอะเลย
ก็เลยเหมือนมี
เสียไปก็เยอะเดือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นรุ่นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งพอเป็นผู้ใหญ่เนี่ยบางทีกว่าแต่ละคนจะรู้อะค่ะ ก็ มันเข้า stage สี่กันไปหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างเราโชคดีเราก็ได้รู้ตั้งแต่ กลางๆต้นๆเลยอย่างเงี้ยเนาะค่ะ มันก็ยัง ยังดูแล ตัวเองกันไปได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังมี เพื่อนร่วมทางอีกเยอะเลยค่ะ ที่เป็นญาติๆกัน
อื อ่ากำลังใจจากลูกๆเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อาจจะลูกโตขึ้นด้วยค่ะ ช่วงนี้คือ
ค่ะ
คือคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นไม่รู้หรือคิดไปเองไม่รู้ว่า ในแต่ละวัยอ่ะมันจะมีวัยหนึ่งที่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 เขากำลังจะระหว่างเด็กไปเป็นวัยผู้ใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
มันจะมีช่วง ประสาทอะค่ะ
ก้ำกึ่งเหรอคะ
<laughs> ปวดประสาทของพ่อแม่ค่ะ แต่ละคนก็จะไม่เท่ากันว่าช่วงอายุไหน แต่ของนุกนุกรู้สึกว่าลูกสองคนเนี่ยผ่านช่วงวัยนั้นไปแล้ว ตอนเนี้ยเป็นช่วงวัยที่เขากำลังเริ่มจะเติบโตแล้ว คุยรู้เรื่อง พูด พูดได้พยายาม พยายามจะปรับจูนเข้าด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าแค่นี้ก็เป็นกำลังใจแล้วค่ะ อย่างเช่นล่าสุดป้าแปงนะคะ เขาก็ เขาก็พูดว่าแม่อย่าเพิ่งตายนะ อะไรเงี้ย คือ คือภาษาเขามันจะประหลาดนิดนึง
ภาษาตรงๆเนาะเออ
แม่อย่าเพิ่งตายนะอยู่กับผมให้ถึงเจ็ดปีนะ เจ็ดปีเนี้ยผมแบบหลังจากเจ็ดปีนี้เขามีแผนจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อยากให้แม่อยู่ อย่างเงี้ยค่ะ เราฟังเราก็แบบเฮ้ยทำไมมันสวีทอย่างเงี้ย เขาก็ถามสวีทตรงไหนอะแม่
เออ
ก็ตรงที่มันแบบมันเขาเรียกอะไรคะ มันมันเป็นความจริง เขาพูดแบบตรงไปตรงมาอะไรเงี้ย มันดูสวีทดี
ปกติเขาพูดอะไรแบบนี้กับเรา
เขาจะเป็นแนวเนี้ยค่ะ เวลาเป็นเด็กที่พูดอะไร แบบ ไม่ประดิษฐ์แต่มันสวีทด้วยความจริงของเขาอะค่ะ มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบ มันสวีทกว่าคำพูดแบบประดิษฐ์ประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าหลังจากที่น้องถามแล้วพี่นุ๊กตอบน้องไปว่าว่ายังไงคะ
โอ้คนบาปหนามันตายไม่ยากไม่ง่าย
เราก็ตรงๆกัน
มันไม่ตายง่ายๆหรอกลูกอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ตรงเราก็ตรงมากเลยอะนะ
ก็แบบเล่นฮาฮาไม่ตรงสิคะ ก็จะเป็นแนวฮาฮาไปอะค่ะ
ไอ้เจ็ดปีของน้องนี่มันคืออะไรคะช่วงเขาจะทำอะไร
เขาก็คงอยากทำธุรกิจอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกไหมคะ
จากนี้เป็นต้นไปในเจ็ดปีข้างหน้าใช่ไหม
ค่ะ อ่าตอนเนี้ยคือจะเป็นช่วงที่เขาอยากรับงาน ถ้าสังเกตเขาจะแบบมีงานอะไรเขาจะแบบไปไปแม่ทำทำพอเขาเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็คงอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างคงกำหนดกับตัวเองว่าระหว่างเนี้ยเก็บเงินสักเจ็ดปีอ่ะจะแบบลงทุนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แกก็ยังไม่ได้แบบพูดจริงจังเราก็จะไม่ถามเยอะ เพราะว่าแบบเหมือนเด็กเจนนี้นะคะ
อืม
เขาจะพูดเท่าที่เราเขาอยากให้เรารู้ใช่ไหมคะ
อืม
เราก็จะไม่ไม่ไม่ไปก้าวก่ายเขาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
น้องอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
ตอนนี้ป้าแปงสิบเก้าค่ะ
สิบเก้าแล้วเหรออืมเป็นใช่เป็นหนุ่มจริง
สิบเก้าแล้ว เป็นหนุ่มแล้ว คุยรู้เรื่องแล้ว
ๆรับงาน
ไม่ต้องจุดธูปคุยแล
เออ้
ว
รับงานได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเหมือนเปิดใจสำหรับวงการมากขึ้นไหมคะพี่นุก
เขาก็เขาก็พยายามอะค่ะ แต่ว่ามันก็จะเป็นความพยายามแบบเหมือน เด็กที่เพิ่งออกจากห้องนะคะ
อืม
คือคือคือเหมือนเด็กเนิร์ดอะค่ะเขา
เปิดประตูออกมาเจออะไรมั่งก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ บางทีเขาอาจจะ เข้ากับคนยังไม่ ไม่รู้จักวิธีการพูดกับคนแบบที่ที่มันเป็นเป็นเขาเรียกอะไรในสังคมเขาพูดกันใช่ไหมคะอ่ามันก็จะประมาณนั้นแต่ว่าเห็นได้ว่าเขาพยายามพยายามที่จะปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
อืมเอาแล้วแล้วน้องเขาได้มาขอคำแนะนำอะไรพี่นุกบ้างไหมคะในแบบการเข้าวงการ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 เข้าสังคมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากเราจะพูดกันสั้นๆนะคะถ้าเรื่องพวกนี้อะค่ะ
สั้นด้วย
สั้น
น้องก็แบบอาจจะอาจจะไม่กล้าถาม
เดี๋ยวนะ
ๆเอ่อ
เหมือน เหมือนแม่ก็ introvert เหมือนกันใช่ไหมเหมือนแม่ก็
ปาแปงจะเป็น
introvert เหมือนกัน
ใช่ๆแล้วก็จะปาแปงเขาจะเป็นคนนิสัยเหมือนห้ามพูดซ้ำๆอะค่ะ
เออ
คือเราจะมองเห็นอนาคตเลยว่าแฟนเขาหรือคนที่เขาจะอยู่ด้วยเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะไหนนึกออกปะคะเขาจะไม่ชอบคนที่พูดซ้ำสองครั้ง
เออ
เพราะเป็นเด็กที่ค่อนข้างหัวดีแล้วเวลาพูดแล้วเขาคิดอยู่แล้วถึงแม้จะทำเป็นไม่ฟังแต่เขาคิดตามเพราะฉะนั้นถ้าพูดอะไรซ้ำสองครั้งปุ๊บอะเขาจะหันไปมองหน้าแล้วบอกแม่พูดแล้วนะ
อืม
อ่ะอันนี้คือการเตือน
อืม
ว่าพูดซ้ำถ้าเกิดพูดครั้งที่สามคือเดินหนีเลยนะคะ
อืม
ก็เลยจะเป็นอ่าจะพูดกันสั้นๆว่าเออพี่คนนี้อย่างนี้นะคะลูกเออสวัสดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอย่างเช่นเวลาแต่งหน้าอย่าเล่นโทรศัพท์นะครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะพูดกันสั้นสั้นอย่างนี้เลยจะไม่ต้องมาเพราะว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไหม
เออไม่ต้องอารัมภบทเลย
ใช่ค่ะจะเอาอะไรก็บอกสั้น
ถ้าเรานี่ไปเม้าท์มอยกับน้องน้องคงไม่ฟังพวกเราอ่ะ
ๆน้องชอบคุยนะคะ
เอาละคะ
แต่น้องบอกว่าน้องไม่ได้เป็น introvert
เออเออ
คือ และเขาก็ไม่รู้ว่าคนคนคิดว่าเขาเป็น introvert นะคะคือเขาไปไปไปเจอลูกพี่ธัญญา
อืม
แล้วเอ่อน้องลียาบอกอ๋อพี่ introvert
อืม
ปาแปงก็หัวเราะขึ้นมาแล้วก็บอกทำไมเขาเรียกผม introvert ล่ะ
เออ
บอกอ๋อคนเขาคิดว่าปาแปงเป็น introvert ปาแปงก็เลยบอกว่าผมเป็นเนิร์ดผมไม่ได้เป็น introvert
เออ ผมเป็นเนิร์ดเขายอมรับว่าเขาเป็นเนิร์ดนะคะ
เขายอมรับค่ะเพราะฉะนั้นเวลาคุยกับเขาอะค่ะเนิร์ดมันก็จะคุยเรื่องเกม
อืม
ถ้าคุยเรื่องเกมนี่คือไม่หยุดเป็นชั่วโมงค่ะ
อืม อืม
ยิ่งถ้าเล่นเกมเดียวกันคือไม่หยุดค่ะเรื่องหนังสือ
อ่า
เงี้ยค่ะเนิร์ดก็จะคุยเรื่องหนังสือหนังสือที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเรื่องแพทย์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเข้าถูกจุดในสิ่งที่เขาสนใจสิ่งที่เขาชอบก็
คุยไม่หยุดค่ะต้องบอกว่าหยุดคุยเดี๋ยวนี้
อืม เออเออเออตอนนี้เริ่มเริ่มรับงานเยอะหรือยังคะน้องพี่นุกรับให้น้องหรือให้น้องแบบตัดสินใจ
ก็ ส่วนมากก็จะหลังจากที่เรียนเพราะว่าช่วงเนี้ยเขาเพิ่งสอบสอบเข้าใช่ไหมคะมันก็จะเป็นช่วงปรับฐานต้องเรียนเกือบทุกวันนะคะแอร์ก็จะไม่อยากขาดเพราะว่าที่ใหม่เนี้ยดูเขา
ค่ะ
enjoy
อืม
คือคือเขาบอกว่าเพื่อนเพื่อนน่ารักแบบมันเป็นเด็ก art อะค่ะเขาก็คงจะรู้สึกว่ามันเข้ากับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนน่ารักแบบ เอ่อมีเพื่อนเดินเข้ามาคุยด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็รู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วเขาไม่อยากจะไปไหนก็จะอยากเรียนเกือบทุกวัน
ค่ะ
ถ้ามีงานก็จะได้รับงานช่วงที่แบบไม่มีเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า เลิกเรียนหรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์
ใช่ ค่ะ ซึ่งก็จะไม่ใช่เดือนนี้
<laughs> ถ้างั้นก็คงยังไม่มี
ใช่ ยังไม่มีค่ะก็จะเป็นเดือนหน้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีช่วงหยุดเขาค่ะ
อืม
เขาก็จะเอาเอาเรียนเป็นหลักช่วงนี้ค่อนข้าง
ค่ะ
happy มากกับเรื่องเรียนตอนนี้น้องๆน้องก็จะเอาเรื่องแบบเรื่องเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาทักเขาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเพื่อนรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะถ่ายรูปมากขึ้นหรือยังคะ
เขาก็ น่าจะไม่ค่อยชอบถ่ายรูปนะคะ
<laughs> เออ
คือแบบจะให้ถ่ายคือสมมติเราคุยกันคือคือน่าจะเป็นเด็กเจนนี้ด้วยนะคะ
อืม
คุยให้ชัดว่าเออเนี่ยวันนี้ไปทำงานนะต้องต้องมีงานมีอะไรบ้างมีสัมภาษณ์มีถ่ายมีเจอพี่เขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะประมาณนี้แต่ถ้าชีวิตจริง ไม่ให้ถ่าย
อืม โซเชียลไม่มี
โซเชียลไม่มีเลยค่ะ
มีแต่ของแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไอจีเฟซบุ๊กอะไร
ซึ่งถ้าจะลงรูปก็ต้องขออนุญาต
ถูกต้องค่ะเอ๊ะอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่าคะเนี่ย
เออไม่เข้าใจเข้าใจว่ามันมีเด็กแบบนี้
มันมีเด็กแบบนี้ใช่ค่ะ
ใช่ใช่อืมพี่พี่นุกอึดอัดไหมอ่ะพอลูกเป็นแบบนี้แบบไม่เหมือนแบบเอ้ยไม่ไม่จอยไม่จอยกับแม่เลยอะไรอย่างเงี้ย
นุกจะบอกว่านุกอะกลับรู้สึกว่านุกน่าจะเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุด
อืม
เวลาที่เราทะเลาะกันแล้วเขาไม่มีนุกอะค่ะ
อืม
เขานุกก็จะจะรู้สึกว่าเขาก็จะไม่มีใครที่เข้าใจเขาจริงๆอาจจะมีคนที่ตามใจเขาแต่ไม่มีใครที่เข้าใจเขาเพราะว่านุกก็รู้สึกว่าตัวนุกกับเขาว่าใกล้เคียงกันแต่เพียงแต่คนละเจเนอเรชัน
อืม
นุกก็จะมีความแบบติดส่วนตัวมีโลกส่วนตัวที่สูงมากๆเพียงแต่ว่าเราถูก train ให้เข้าสังคมตั้งแต่เด็กอะค่ะเราก็จะมีอีกหมวกหนึ่งที่เวลาอยู่กับคนแล้วเราแบบสวัสดีค่ะพี่กินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเวลาที่มันมันเป็น part ส่วนตัวค่ะจะสังเกตได้ว่านุกก็ไม่ค่อยโพสต์รูปตัวเองบางทีหายไปเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีกลุ่มแบบดารา ที่แบบไปกินข้าวอะไรเงี้ยคือน้อยมากเลยอะค่ะจะเป็นเพื่อนแบบ
คบคบอยู่แค่พี่โก้
อ๋อ จริงๆมีแหม่มวิชุดาอีกคน
อ๋อเออใช่คบแบบเออสองสามคนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็ก็รู้สึกว่าใกล้เคียงกับใกล้เคียงกับปาแปงเวลาปาแปงเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรอ่ะเราเราเข้าใจเขามากๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วคนเล็กอะคะน้องเอ้ยน้อง
น้องอดัม
อีกคนอีกคน
คนโตปิโป
อ๋อคนอ๋ออ๋อค่ะ
้ คนโตปิโป้แล้วก็ปาแปงเป็นคนกลาง
ค่ะค่ะ
แล้วก็คนเล็กเป็นน้องอดัม
อืมอืมมีอีกสองคนนะคะมีจะเจริญรอยตาม กันไหมคะไม่เลยใช่ไหม
ไม่นะคะน่าจะแบบสามคนนี้สามรสชาติเลยค่ะ
อืมอืม
คือแบบเข้าใจเลยว่าคนเรามันนิสัยมันไม่เหมือนกันจริงๆต่อให้เลี้ยงกันมายังไงก็ตาม
ค่ะ
คนโตเขาจะอีกแนวนึงเลยค่ะไม่ชอบวงการบันเทิงชอบค้าขายเป็นแนวแบบ
อืม
ปากร้ายอะค่ะ aggressive นิดๆ ถ้าเกิดว่ามีอะไร ยิ่งถ้าเกี่ยวกับมีใครมาว่าแม่นี่โอ้โหใส่แหลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ในขณะที่ปาแปงเขาจะเป็นคนไม่ชอบไฟ ไม่ชอบการมีเรื่อง ไม่ชอบมีปัญหา เวลาที่ที่ไหนมีปัญหาเขาเดินหนีเลย ทุกทุกที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเดินออกไปเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ อดัมก็จะเป็นแบบโลกนี้สดใสร่าเริงอะค่ะ
ยังเด็กอยู่ยังเด็กน้อย
ยังเป็นเด็กเราก็จะ แบบเป็นเด็กที่ชอบเรียนรู้อะค่ะ
ค่ะ
เจ็ดวันนี่คือเรียนเต็มนะคะ เรียนพิเศษเต็มเจ็ดวัน หมายความว่าไปโรงเรียนกลับมาก็เรียนพิเศษนะคะ แล้วสิ่งที่เรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาอยากเรียนเอง ขอเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างล่าสุดก็อยากเรียนอักษรเบลสำหรับคนตาบอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ถามเขาว่าอะไร ทำให้เธออยากเรียน คือเราไม่เข้าใจว่าเด็กแปดขวบอยากเรียน
เออ
อักษรเบลมันมีแรงบันดาลใจอะไรอะไรเงี้ย
เพราะอะไรเออเพราะอะไรคะ
เขาบอกเขาเขาอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะแบบไปจับตามลิฟต์ไปจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เราก็แบบแต่มันเต็มแล้วนะทุกวันแล้วนะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวขอเวลาแม่ไปหาตังค์ก่อนนะ
เออ เออเออเออแต่เขาสามคนพี่น้องเขาก็เข้ากันได้ดีใช่ไหมคะเหมือนคือถึงจะแม้จะคนละสไตล์
ปาแปง กับ เอ่ออดัมเนี่ยเขาจะสนิทกับพี่ทั้งสองคน
อืม
แต่เขาจะมีปาแปงเป็นพี่พี่ที่เขารักพี่หลัก ส่วนปิโป้นี่ก็รักอดัมมากค่ะ แต่ระหว่างปิโป้กับปาแปงเนี่ยด้วยความที่เขาใกล้ปีกันนะคะ
อืม
เขาจะมีความ เหมือนวัยรุ่นคุยกันนะคะ มันจะมีกำแพงอะค่ะ มันจะไม่เหมือนใช่ใช่มันจะมีกำแพง แล้วก็ปิโป้ก็จะกลัวปาแปงลึกๆอะค่ะ
อืม
พี่จะกลัวน้อง เพราะน้องจะนิ่งมากค่ะ นิ่งจนแบบ แล้วพี่ก็จะเป็นคนแบบพูดเก่งอะค่ะ บางทีเวลาพี่เขาพูดแบบเอ๊ะเงี้ย
แต่น้องนิ่ง
ปาแปงก็แบบพูดเยอะจังรำคาญ แล้วก็เดินไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ นึกออกเลยเหมือน character พระเอกในละครบางทีก็จะมีแบบนี้นิ่งๆอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ เวลาเราอยู่กับเขาเราก็จะรู้สึกเหมือนเราเป็นแบบนางเอกซีรีส์
เออ
รักนะแต่ไม่แสดงออกเงี้ย อ่าถือของให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบเหมือนไม่เต็มใจ เอ๊ะใครบังคับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เออก็รักนะอะไรอย่างเงี้ยเปิดประตูให้ แล้วก็ทำหน้าเหมือน อืม บังเอิญบังเอิญเดินมา
อ่ะใครถามอีก
อ่าขอให้พี่นุ๊กอัปเดตผลงานนิดนึงค่ะช่วงนี้จะมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างคะ
ค่ะ
ก็จะมีผีเสื้อสลับลายนะคะ ที่ ที่กำลังจะ on air ในวันนี้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากละครผีเสื้อสลับลายไว้ด้วยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า ทุกทุกเรื่องอะค่ะก็ทำเต็มที่สำหรับเรื่องนี้คิดว่ามันก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่ง คือในในในทุกๆละครส่วนมากก็จะได้รับบทเป็นดราม่าร้องไห้เจ้าน้ำตาอยู่แล้วแต่อย่างเรื่องนี้มันก็จะมีความเปลี่ยนในเรื่องของโทนเสียงน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่า part ดราม่ามันจะยังร้องไห้แต่ว่าพอ part ที่มันไม่ดราม่าอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะดู strong ขึ้นดูเข้มแข็งขึ้นดูเป็นนักธุรกิจมากขึ้น ก็ยังไงฝากไว้ด้วย
พี่นุ๊ก ค่ะเขาเขาฮิตนักร้องยุคเก้าศูนย์มาพี่นุ๊กมีไปร้องเพลงไปอะไรกับเพื่อนๆบ้างไหมคะ
ค่ะ ส่วนมากอะนุกจะบอกว่าก็คือปาแปงนั่นแหละ <laughs> คือนุกอะจะเป็นคนที่ถ้าสังเกตนะคะจาก อาร์ เอส ออกมาเนี่ยถ้าไม่ได้กลับไปคอนเสิร์ต reunion นะคะจะไม่ได้รับคอนเสิร์ตเลย ตั้งแต่ออกจาก อาร์ เอส เพราะว่า เป็นคนที่คิดว่าเงินซื้อไม่ได้ทำไมมากพอ <laughs> ไม่หรอกค่ะคือคิดว่าตัวเองเป็นนักแสดงชอบเล่นละครแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เคยเป็นนักร้องเลยอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นช่วงเวลานึงที่มันเป็นกระแสมากกว่าแต่ว่าความเป็นตัวตนเราจริงๆอ่ะเราเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นนักร้องเวลาขึ้นไปบนเวทีเรามีความเขินอาย คือนักร้องมันต้องเป็นลีดใช่ไหมคะแต่เราจะรู้สึกว่าขึ้นมาทำไมวะอะไรเงี้ยต้องทำอะไรวะอะไรเงี้ยค่ะเวลาจะขึ้นร้องเพลงข้างหลังเนี่ยค่ะเราจะ มีทริคอะค่ะคือวันนี้มารับบทเป็นนักร้อง <laughs> คือเหมือนเราเล่นละครเป็นนักร้องอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบเล่นละครมากกว่ามันเหมือนลมหายใจอะค่ะมันมีความสุขมีความสนุก นอกจากได้ตังค์
พี่เต๋าไม่มากิกิไปบ้างค่ะพี่เต๋าแฟนคอนเสิร์ตนี้บ้าง
ส่วนมากถ้าถ้ามีแบบคอนเสิร์ตนอกแล้วพี่เต๋าบอกว่าเฮ้ยมารับเชิญหน่อย ไปค่ะถ้ามี พี่ตะพี่ทัศน์ไป ว่าเออมารับเชิญสองเพลงเนี่ยไปไปเพื่อไปเจอพี่ๆหรือว่าถ้า อาร์ เอส เรียกกลับไปไปเพราะว่าเราถือว่าเขาเป็นเจ้านายเก่าเราอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าโดยส่วนตัวรับ แค่โชว์ตัวแล้วให้ร้องเพลงก็ยังไม่ค่อยรับเลยค่ะคือรู้สึกว่าแบบ อยากทำงานที่คือคือไม่เป็นคนที่ไม่ได้มีเทรนด์ว่าจะเกษียณในวัยสี่สิบห้าหรือห้าสิบหรืออะไรตั้งแต่เด็กอะค่ะคือรู้สึกรู้ตัวเองว่าเป็นคนรักการทำงานรู้ตัวเองว่าต้องทำงานไปตลอดชีวิตเพียงแต่ว่างานที่ทำอะค่ะมันต้อง balance ให้ถูกเพราะว่าเรารักการทำงานเพราะฉะนั้นเราจะเลือกหนึ่งไม่ทำงานหนักเกินไปสองไม่ทำงานน้อยเกินไป หมายความว่าเราจะต้องทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้เราสามารถมีสิทธิ์เลือกงาน แล้วก็ใช้ชีวิตแบบพอดีพอดีให้เท่ากับที่เราเราก็จะยังได้ไม่ต้องบีบตัวเองว่าจะต้องรับทุกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้ใช้ชีวิตโอเวอร์ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นงานก็เรามีสิทธิ์เลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อยู่กันไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบคิดว่าตัวเองเป็นนักร้องศิลปินเนาะแต่ว่าเพลงก็ดังหลายเพลงพวกเราก็ยังฟังอยู่
ค่ะ คนคนจำภาพนั้นมากกว่าใช่ไหมคะ
เราก็ยัง ค่ะ
งั้นขอให้ดูผีเสื้อสลับลายนะคะ จะได้จำบทร้องไห้ไว้ด้วย <laughs> นอกจากร้องเพลงเราร้องไห้ได้นะคะ
ร้องไห้เก่งด้วยเออได้โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ